พามาตัดกะหล่ำเหลือน้อยหนึ่ง บ่แม่นกะหล่ำม่วงเด้อค่ะพี่น้อง กะหล่ำห่อขาวๆ นี่ละ เพิ่นถืกแดด เพิ่นก็เลยเป็นสีม่วงแบบนี้ค่ะ เพิ่นถืกแดดก็เลยเป็นสีนี้ เหลือแต่หัวโคโล วงข้างในก็กินแน่อยู่ หัวบ่ใหญ่ดอกค่ะยามนี้ มันเป็นแนวหัวน้อยเด้อพี่น้อง แนวหัวบ่ใหญ่ปานใด นี่ลักษณะดอกสลัดนะพี่น้อง ดอกผักสลัดนี่ค่ะ อันนี้เพิ่นจูมอยู่ บ่ทันได้แก่เบิด อันแก่ก็มีแก่ค่ะ อันบ่แก่ก็บ่แก่ กำลังบานก็กำลังบานอยู่ นี่ผักสลัดพี่น้อง ขึ้นต้นแล้วก็ขึ้นดอก สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่อง Channel ช่วงเช้าๆ กับบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา ป่าข้าวโพดก็เริ่มงามแล้วค่ะ แต่จะบ่สูงปานใดดอกพี่น้อง ข้าวโพดเริ่มกระแด่ง ต้นบ่ใหญ่ปานใด ยามมื้อเช้าก็อากาศเป็นเย็นๆ นะคะ 21 องศา สายมาอากาศก็ร้อนคือเก่าแล้วพี่น้อง ข้าวโพดก็เขียวชอุ่มดีอยู่จ้ะ พริกก็เขียวงามดีอยู่ ถ้าฝนบ่ตกนี่สาวหม่องย้านน้ำสระเบิดนะพี่น้อง นี่น้ำสระหม่องนี้ย้านเบิด ก็เลยบ่ค่อยได้ปลูกของหลายปานใด โดยลำพังที่หดต้นยาง หดกล้วย หดพริก หดหยังกะสูบหดเอาพี่น้อง ใส่เครื่องหดเอา บ่ทันได้มีงบประมาณเฮ็ดโซลาร์เซลล์ดอกค่ะ มื้อนี้สาวหม่องก็สิพาพี่น้องไปตัดกะหล่ำ กะหล่ำปลีที่เหลืออย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะพี่น้องค่ะ ก็สิพาไปตัดไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจักหน่อยก่อน ตัดซื่อๆ เด้อพี่น้อง บ่ได้ไปเฮ็ดกินให้เบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่ากะหล่ำเหลือ แปลงผักก็เริ่มงามแล้วพี่น้อง หอมแบ่งค่ะ นี่ แปลงหอมแบ่ง เกษตรบ้านๆ อุ้ย หมาหยังเนี่ย โตป่วนมาอีกแล้วพี่น้อง สองโต หมาน้อยเริ่มใหญ่แล้วนี่ หมาน้อยสาวหม่องเอามาเลี้ยงสองโตใหญ่แล้ว เริ่มจะใหญ่แล้ว คราวเดียวหนึ่ง เริ่มอ้วนแล้วพี่น้อง กินหัวอาหาร อู้ ยามมื้อเช้างามงามพี่น้อง แปลงหอมแบ่ง เป็นได้บรรยากาศดีติดข้างป่าข้าวโพด ข้าวโพดก็ปลูกบ่หลายดอกค่ะ พอได้อยู่ได้กินนะพี่น้อง นี่ เก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศช่วงเช้าๆ กับป่าข้าวโพดนี่ ได้บรรยากาศดีค่ะพี่น้องเบิ่ง ปลูกยามนี้ก็งามอยู่ค่ะ แต่ว่าก็บ่ท่อหน้าหนาวเด้อค่ะ หน้าหนาวก็สิงามกว่านี้อยู่ นี่กำลังงามเลยค่ะ ผักบัว ผักบัวแบ่ง พามาตัดกะหล่ำเหลือหน่อยหนึ่ง บ่แม่นกะหล่ำม่วงเด้อค่ะพี่น้อง กะหล่ำห่อขาวๆ นี่ละ เพิ่นถืกแดด เพิ่นก็เลยเป็นสีม่วงแบบนี้ค่ะ นี่ เพิ่นถืกแดดก็เลยเป็นสีนี้ มีบงเจาะบ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ฮอยบงกิน ปล่อยธรรมชาติเลยเด้อนะคะ เพราะว่าบ่ได้สนใจคือเก่าแล้ว เพราะว่ามันหล้าแล้วนะพี่น้อง บงกินก็ซ่างเถาะ สาวหม่องคิดว่า เหลือแต่หัวโคโล บงข้างในก็กินแน่อยู่ หัวบ่ใหญ่ดอกค่ะยามนี้ มันเป็นแนวหัวน้อยเด้อพี่น้อง แนวหัวบ่ใหญ่ปานใด ประมาณส่ำนี้ค่ะนี่ ส่ำนี้พอดี เป็นหัวตั้งโคโลอยู่ มีดก็บ่เข้า ลอกออกเด้อค่ะ อันใดบงกินนะ เราต้องลอกออก ถ้าบ่ลอกออกก็แล้วแต่พี่น้องเด้อค่ะ แล้วแต่สะดวกเลย เฮามักจั่งใดเฮาก็เอาแบบนั้นเลยค่ะ แต่ว่าสาวหม่องต้องลอกออกคักๆ ก่อน เพราะว่าฮอยบงกินคักนะพี่น้องนี่ บงหลายอีหลี บงหลายหลาย ฮอยขี้บง บงเข้าไปเจาะข้างใน นี่พี่น้อง เกษตรปลอดสารของแท้เด้อนะจ๊ะ นี่ กะหล่ำ กะหล่ำปี พี่น้องไปตัดอีกหัวหนึ่งค่ะ อีกหัวหนึ่งอยู่ไกลกันนี่ละพี่น้อง อันนี้ก็สิมีบงกินคือกัน ลอกออกก่อน เหลือแต่หัวโคโลไว้กับลำต้นนี่นะพี่น้อง กะหล่ำ กะหล่ำปลีอันใบเริ่มเบิดแล้วค่ะ สาวหม่องเด็ดใบออก บ่ให้ใบเพิ่นหลาย เพราะว่ามันหดน้ำยากนะคะ เพราะว่าใบบานแล้วหดน้ำบ่ได้ มันบ่ซุ่มข้างล่าง ต้องลิใบออก นี่ ได้ละประมาณนี้ มีแต่บงอ้อยต้อย โอ้ มีดก็บ่เข้า บ่ได้ฝน พุ้นน่ะ หอยบงกินอย่างคักเลยพี่น้องเบิ่งนี่ บงมากมากเลยค่ะช่วงนี้ อากาศร้อนนี่มีแมลงศัตรูพืชหลายหลาย นี่ นี่เอาไปต้มแจ่วป่นพี่น้อง แซ่บคือกันค่ะ เอาไปต้มจักสามหัว ตัดอีกหัวหนึ่ง ลอกออกเลยค่ะ เริ่มหยาบแล้วเด้อพี่น้อง อากาศร้อน แต่ว่าช่วงเช้าๆ ตอนค่ำๆ อากาศก็ยังเย็นอยู่ค่ะ ประมาณ 20 องศา 21 องศานี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะอากาศ เป็นอากาศเย็นอยู่ ยามมื้อเช้าก็รู้สึกเย็นๆ อยู่ค่ะ เข้าหน้าร้อนอย่างเต็มที่แล้ว นี่พี่น้อง ผักปลอดสารของเฮา นี่ ก็สิได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ ก็หัวงามอยู่ค่ะ มีแมงกินนิดหน่อยก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาปลูกปลอดสารอีหลีค่ะ ก็เหลือแหน่นิดหน่อยนะคะ ก็เหลือบ่หลายหัว หัวน้อยๆ ดอกพี่น้อง นี่ หัวที่เฮาได้ สามหัวได้ไปอยู่ไปกิน บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนานี่ก็ดีอยู่ค่ะ ได้บรรยากาศดี เดี๋ยวมื้อหลังสาวหม่องกะสิเก็บกู้ดอกสลัดให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ แต่มื้อนี้บ่ได้กู้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้แก่เบิด นี่ลักษณะดอกสลัดนะพี่น้อง ดอกผักสลัดนี่ค่ะ อันนี้เพิ่นจูมอยู่ บ่ทันได้แก่เบิด อันแก่ก็มีแก่ค่ะ อันบ่แก่ก็บ่แก่ กำลังบานก็กำลังบานอยู่ นี่ผักสลัดพี่น้อง ขึ้นต้นแล้วก็ขึ้นดอก แบบนี้เด้อค่ะ สลัดที่เฮากินนี่ล่ะ กินกับเมี่ยงปลาเผา แซ่บค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังกะสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อ แต่มื้อนี้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้แก่เบิดเนาะค่ะ กะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง อยู่ท่งไฮ่ท่งนา ไป บัดนี้เฮาก็สิย่างกลับเลาะไปเบิ่งผักเรื่อยๆ ผักชีอันนี้ก็บ่ทันได้พอกู้ดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้นั่น ในผักหอมเด้อพี่น้อง หรือว่าผักชีจีน บ้านสาวหม่องเอิ้นผักหอม นี่ค่ะ นี่ ในผักหอม หรือว่าผักชีจีนนั่นเอง กล้องกะมัวเด้อพี่น้อง กล้องบ่โฟกัส ปลูกพืชอย่างละนิดอย่างละหน่อย ประหยัดน้ำ ถ้าปลูกหลายบ่มีน้ำหด ต้องขุดสาใหญ่กว่านี้เด้อพี่น้อง แต่ว่าสาสาวหม่องนี่กะกว้าง 10 เมตร 10 คูณ 10 นะพี่น้อง เป็นสี่เหลี่ยมมณฑลนะคะ 10 คูณ 10 เมตร ความกว้างความยาว 10 เมตร แล้วก็ความลึก 4 เมตรเด้อพี่น้องนี่ สาหน่วยนี่ ความลึก 4 เมตร แล้วก็ความกว้างความยาว 10 คูณ 10 ปลูกพริก พริกกำลังงาม มื้อวานนี้สาวหม่องไปเก็บพริกให้พี่น้องเบิ่ง หน่วยกำลังงามเลยค่ะ แต่มื้อนี้บ่ได้เก็บดอกเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่มีหน่วยสุก กะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเด้อพี่น้อง กะมาปาดกะหล่ำให้พี่น้องเบิ่งกับบรรยากาศช่วงเช้าๆเนาะ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา พี่น้องกะหลายๆท่านคงสิมักบรรยากาศแบบนี้เด้อ ความฝันของพี่น้องคือได้อยู่กับการเกษตรแบบนี้เนาะพี่น้อง คลิปนี้สาวหม่องกะฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ช่องสาวหม่อง Channel ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์สาวหม่องนำแน่เด้อ ถ้ามักคลิปสาวหม่องก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนใหม่ๆเด้อพี่น้อง คลิปใหม่ๆของสาวหม่อง ขอบพระคุณทุกการรับชมจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ สวัสดีจ้า